ช่วงนี้พี่แพรรี่หนักหน่วงมากให้กำลังใจเขายังไงบ้างคะโทรไปหาครับ โทรไปหาสิครับ อืม แต่พี่แพรรี่อ่ะเก่งมากเขาแบบเวลาเขาโดนอย่างเงี้ยเขาจะมีวิธีรับมือของเขาแบบ ได้อยู่แล้วแต่ฟอร์ดอะถ้าฟอร์ดโดนอะฟอร์ดหนักเลยนะฟอร์ดก็ยังรับไม่ได้อะการที่มีแบบทัวร์ลงอะไรเงี้ยหรอกไม่เคยยังไม่เคยชินเลย ถามว่ามันชินนิดหนึ่งไหมมันก็ดีขึ้นนิดหนึ่งแหละถ้ามันโดนอะมันก็ใครเขาจะไปชอบเล่า <laughs> ใช่ไหมล่ะคนถ้ามันไม่โดนกับตัวมันก็ไม่รู้หรอก แกก็น่ารักเกินโอ้ยจริงเหรอพี่ อ๋อถ้าขายข้าวที่พับพาชัยมันก็มีครับ <laughs> ทัวร์มาขายของให้มาเลยมันก็จะด่ามันก็จะด่าเราก่อนมันก็ไม่ซื้อเราหรอก จริงเหรอครับพี่แพรรี่หนักหน่วงเหรอครับ เดี๋ยวจะโทรไปก่อน เขามีภูมิคุ้มกันที่ดีเออแต่จริงนะเวลาฟอร์ดมีปัญหาอะไรเงี้ยอุ้ยขอบคุณครับใครส่งหมูเด้งให้เนี่ยพี่วราแต่เวลาฟอร์ดมีปัญหาอะไรเงี้ยฟอร์ดจะทักไปหาแกนะ แบบเอ้ยพี่แพรรี่ฟอร์ดไม่สบายใจตรงนี้แกก็จะให้คำแนะนำมาดีมากรู้สึกแบบดีมากอ่ะคือสบายใจขึ้นอ่ะ เอาผมพูดตรงๆนะหมูอ่ะหมูที่ผมเคยขายอ่ะทุกคนจำได้ไหม หมูที่ผมเคยขายอ่ะหมูแดดเดียวอ่ะ ครั้งแรกที่ผมทำอ่ะ มันมันซีลไม่ดีแล้วทีเนี้ยพอส่งไปให้ลูกค้า มันแบบมันเปรี้ยว ผมก็เลยบอกพี่แพรรี่ว่าเออเนี่ยฟอแบบไม่อยากขายแล้วมันแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยฟอก็โทรไปแกก็บอกว่า เออมันก็มีปัญหาหมดนั่นแหละอะไรเงี้ยมันก็ถ้าแบบถ้ากลัวว่าจะมีปัญหาก็ไม่ต้องขายสิปัญหามันก็เกิดมาทั้งมันมีปัญหามันก็ต้องมีไว้ให้แก้เหมือนปลาพี่แพรรี่อ่ะแกก็เคยทำว่าเออ เคยส่งมามันก็แบบมีเสียบ้างมีอะไรบ้างแกก็เลยทอดเอาแกก็บอกปัญหามาอะไรเงี้ยแกก็ให้วิธีแก้ปัญหาเรามาเราก็เลยเอออ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะพอล็อตนี้มันไม่ดีใช่ไหมเราก็เลยลองเปลี่ยนเปลี่ยนถุง เปลี่ยนวิธีการส่งเปลี่ยนกล่องอะไรเงี้ยลองแพ็คให้หนาขึ้นกว่าเดิมเออมันก็จริงมันก็ได้เห็นไหม ก็ดีเลยอ่ะ ใช่ลองผิดลองถูกมันก็ผมก็แก้ไข จนแบบจนขายได้อีกรอบนึง อืม สนุกมากทุกคนผมคิดว่าการขายของอ่ะเป็นเป็นเรื่องสนุกนะทุกคนถ้าแบบถ้าชอบอ่ะมันก็ดีเลย ใช่พี่แพรรี่ปกป้องดีมากเลย น่ารักมาก ค่อยๆแก้ไปค่ะหมายถึงแก้อย่างนี้เหรอ <laughs> หมายถึงแก้อย่างนี้เหรอพี่ ลืมอาชีพครูไปเลยใช่ไหมคะ ไม่ลืมครับ ไม่ลืม แต่ว่าผมชอบแบบนี้อ่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ เลี้ยงครอบครัวได้ แต่ว่าเราเรามีทางเลือกที่แบบอ่ะอันนี้ผมพูดในมุมของผมนะ คือผมมีทางเลือก แล้วก็ผมมี มีแบบ มีอะไรทำทางทางนี้ได้ ขายของได้อะไรอย่างนี้ได้ มันก็เป็น มันก็เป็นผลดีกับเราเนาะ ผมว่าผมชอบทางนี้มากกว่าอะไรเงี้ย แต่ครูก็ดีครับ แต่ว่าสำหรับคนอื่นอะไรเงี้ย เขาก็ ถ้าไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องเรียนมาสายนี้ เขาก็ต้องไปสายนี้อยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าแบบ ผม ผมไลฟ์ขายของยากอะไรเงี้ย เวลาผมเข้าไปในโรงเรียนอะไรเงี้ย มันทำแบบนี้ยาก เออ เนาะ ทุกคนแต่เป็นครูดีนะครับ เป็นครูดีแบบระบบข้าราชการเขาดีมาก ตอน ตอนแบบ ตอนเราอายุเยอะแล้วแบบ เนาะ ระบบข้าราชการเขาดีมาก เขาดูแลดีอย่างเงี้ย เวลาแบบ ไปนอนโรงพยาบาลนอนอะไรเงี้ย สวัสดิการเขาดีมากเลยทุกคน แต่ฟอร์ดอะชอบอิสระนะ เข้าใจไหม ฟอร์ดชอบแบบไปทำนู่นทำนี่เจาะหงเจาะหูทำสีผมทำอะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นมันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ย อืม ใช่ ฟอร์ดก็จะไปเป็นบาริสต้า ฟอร์ดชอบตลอนตลอน ฟอร์ดชอบเที่ยวอะไรเงี้ย มันแบบ ฟอร์ดคิดไว้นะว่าแบบเกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะ เราแบบ อยากทำอะไรที่เราอยากทำ อืม อย่างแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย ฟอร์ดก็จะขอพี่แพรรี่นะ อย่างแบบปีหน้าอะไรเงี้ย ว่าอยากไปสวิตอะไรเงี้ย พี่แพรรี่ช่วงเมษาเนาะ มีทีมงานมีอะไรไป ก็เลยอยากไป คิดแต่ดูก่อนว่าจะช่วยพี่แพรรี่ขายทุเรียน ถ้ามัน ถ้ามัน ไปแป๊บเดียวก็โอเคครับ ไปแค่แป๊บเดียว แล้วก็กลับมาขายทุเรียน อืม ช่วยพี่แพรรี่ขายก่อน ช่วยเขาก่อน เขาแบบ เขาให้เรามาเยอะ หมายถึงว่าให้ ให้เขาเรียกว่าให้โอกาสเรามาเยอะในการทำขายนู่นขายนี่อย่างเงี้ย เราต้องช่วยเขาคืนครับ เขาให้ใจเรามาเราก็ต้องให้เขากลับไปครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้ อย่างมีความสุขและยาวนาน ไปสวิตแล้วจะไม่อยากกลับเลยค่ะ เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ แต่ฟอชวนแกละ แกบอกว่าไม่ได้ต้องขายทุเรียน ใช่ พี่แพรรี่ โอ้ย แกน่ารักมากเลยนะ ทุกคนเห็นแต่แกแบบ อ่ะ อันนี้จะเมาส์ ขอเมาส์นิดนึง ขอเมาส์นิดนึง ไหนๆก็พูดละ ในตัวจริงกับในกล้องอ่ะ แกเป็นคนละอย่างกันเลยนะ ตัวจริงกับในกล้องอ่ะ แกเป็นคนละอย่างกันเลย เห็นในกล้องอะไรเงี้ย แกด่าด่าด่าอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะทุกคน หลังกล้องแกเป็นอีกคนหนึ่งเลย <laughs> หลังกล้องแกเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ เห็นแต่แบบหน้ากล้องแกด่าแกวีนแกอะไรเงี้ย เออ หลังกล้องแกแบบอีกเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ <laughs> แทนเปิดตัวจริงๆเหรอฟอร์ดใช่ครับใช่เป็นแฟนแทนไปเออช่างมันเถอะมันแบบมีแฟนมีอะไรก็เรื่องของมัน อืม เออยังพูดไม่จบหน้ากล้องแกเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบวีนอะไรอย่างงี้ปกติหลังกล้องแกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งหลังกล้องคือหนักกว่าเดิม หลังกล้องก็คือหนักกว่าเดิมนะทุกคน อีฟอร์ด อีเด็ก <laughs> อี ดูกี้อะไรอย่างเงี้ยพูดเล่นหลังกล้องแกน่ารัก หลังกล้องแกแบบดีมากเลยนะเออไม่มีใครรู้หรอก ใช่ <laughs> ปกติหน้ากล้องวีนใช่ไหมหลังกล้องวีนกว่าเดิมวะอย่างนี้เนาะไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่นะ เออแต่แกเข้าใจเรามากขึ้นเนาะตั้งแต่กลับมารอบเนี้ยรู้สึกว่าแบบดีอะ ปกติแกจะแบบ ตามนู่นตามนี่ตลอดเลยโทรเช็คโทรอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยทุกวันนี้แกแบบเออเข้าใจเรา อืมให้เราทำไปทำอะไรที่มันแบบ เราชอบทำอะไรแต่มันให้อยู่ในขอบเขตอย่างเงี้ยเออดีหาแบบนี้ยาก เอออย่ามัวแต่ฟังส่งของขวัญให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเนี่ย ส่งของขวัญให้ด้วยครับ เออ รอบนี้รู้สึกว่าหวานมากค่ะถามว่าหวานไหมมันก็หวานอยู่ครับแต่ว่า รอบที่แล้วอะฟอร์ดรู้สึกนะสำหรับฟอร์ดนะฟอร์ดรู้สึกว่ารอบที่แล้วหวานกว่านี้เยอะตอนก่อนหน้านี้หวานกว่านี้เยอะแต่ว่ารอบเนี้ยถามว่าหวานขึ้นไหมมันหวานน้อยลงนะแต่รู้สึกว่ามันแบบปรับอะไรที่มัน ขาดขาดเกินเกินให้มันลงตัวได้มากกว่าเดิมพี่อย่างแบบ เรื่องอะไรที่เราเห็นไม่ตรงกันพี่เพชรก็จะพูดเลยขอบคุณครับ พี่เพชรก็จะพูดเลยแต่ฟอร์ดอะหน้ากล้องกับหลังกล้องคือเหมือนกันเลยเออเหมือนเดิมนี่แหละเออมาก เวลาอยู่ด้วยกันคงคุยกันน่ารักทุกคนใช่ไหมเวลาคุยกันอ่ะก็คือแบบเหมือนที่ลงในคลิปเลยนะ ปกติแบบนั้นเลย คุยกันปกติแบบนั้นเลยพี่แพรรี่ก็เออถ้าแกไม่คุยแบบนี้ฟอร์ดก็จะเกรงเนาะ ถ้าแกแบบวิชาการ <laughs> อะไรแบบนี้มันก็จะเกรง อืม ผมตั้งเป้าหมายว่าแบบ ขออีกสักสี่ปี อีกสักสี่ปีแล้วก็จะแบบ อยากให้มันแบบพ่อแม่สบาย อืม ช่องใหม่เหรอคะ เป็นช่อง ช่องที่สองครับเป็นช่องสำรองอันที่สอง สวัสดีครับแม่รุณี อาส่งของขวัญให้กันด้วยเร็ว ส่งของขวัญให้กันด้วย เนี่ยเนี่ย ผมขอใจส้มอ่ะผมขอใจส้ม ขอใจส้มสี่สิบเป้าหมายสายฟ้าแลบเนี่ยครับมันเหลืออีกแค่สิบสามนาทีเท่านั้นครับ มันเหลือแค่สิบสามนาทีอ่ะผมขอคนละหนึ่งใจส้มครับอุ้ยขอบคุณครับแม่ อันเนี้ยขอไอ้ใจส้มเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ ไอ้ใจเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ส่งหัวใจให้ฉันเนี่ยครับ อ่ะพี่เดือนอ่ะใครส่งให้ผมจะอ่านชื่อให้พี่หวานหวานขอบคุณครับ ส่งจนเหรียญหมดแล้วค่ะอุ้ยขอบคุณครับสาวดื้อพี่สาวดื้อขอบคุณครับพี่ พี่นูแน่แม่รุณีขอบคุณครับอ่าส่งมาเลยครับเหลืออีกแค่ เหลืออีกแค่ยี่สิบครับเหลือแค่ยี่สิบอ่าถ้าได้ภายในสิบสามนาทีมีเรื่องจะเมาให้ฟังหนึ่งเรื่อง <laughs> จะพูดจริงเหรอ ตลกว่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าขอบคุณครับพี่สุขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่จีจีเจ ขอบคุณพี่ขวัญครับ ขอบคุณพี่เพนขอบคุณครับผมอ่าตอนนี้เหลืออีกแค่ เหลืออีกแค่ยี่สิบเท่านั้นครับเหลือแค่ยี่สิบเท่านั้น อ่าช่วยกันช่วยกันอีกยี่สิบบ้านสุดท้ายแล้วโอ้ไม่ใช่ยี่สิบบ้าน <laughs> เหลืออีกสิบเอ็ดนาทีเนี่ยเป้าหมายสายฟ้าแลบเนี่ย เหลืออีกตอนนี้เหลืออีกแค่สิบแปดเท่านั้นครับใจส้มอีกสิบแปดขอบคุณพี่จุ๋มครับผมขอบคุณพี่ฟ้าทะเลด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเมาให้ฟังเร็วมีเรื่องจะเมาให้ฟัง เอ้ยขอบคุณพี่พินครับ <laughs> มีเรื่องจะเมาให้ฟังเรื่องตอนที่ไปเขาใหญ่ตลกมาก <laughs> ตลกมาก พี่แพรรี่แพรรี่สังเกตง่ายถ้างอนฟอร์ดเวลา เอฟ ซี ถามจะด่าแต่ถ้าดีอยู่จะตอบ เอฟ ซี ดีมากแล้วแต่สถานการณ์พี่แล้วแต่สถานการณ์ อุ้ยเลยอีกสิบหกหัวใจเอง ส่งหัวใจส้มให้หน่อยครับ เหลืออีกสิบหกหัวใจครับ เหลืออีกแค่สิบเอ็ดนาทีจะได้เป้าหมายใจส้ม พี่แพรรี่ไปไหนอ้าว ทำไม ไม่ได้ดูสองช่องเหรอพี่ พี่แพรรี่อยู่บ้านครับ อาน้องฟอร์ดกับพี่แพรรี่น่ารักค่ะอ๋อทราบครับพอทราบอยู่ครับ อาส่งใจส้มให้ก่อนเร็วส่งใจส้มให้ก่อนขอบคุณครับ หล่อมากครับ ก็แค่นี้แหละครับหล่อได้เท่าเท่านี้ เท่านี้แหละครับถ้าแล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบ อุ้ยขอบคุณครับพี่สุครับ อุ้ยเหลืออีกสิบเอ็ดหัวใจส้มเองอีกสิบนาที สิบเอ็ดใจส้มครับเหลืออีกสิบเอ็ดใจส้มใครส่งให้ขอให้แบบ มีแต่คนรักมีแต่คนชอบ พี่สมจิตขอบคุณครับ อ่ะ มีคนถามว่า ไม่ปักตะกร้าแล้วเหรอครับโอ้ ไม่แล้วพี่ เพิ่งแบบเพิ่งโดนเอ่อละเมิดมาหนึ่งรอบนะฮะ เหลืออีกเก้านาทีนะครับหัวใจส้มพี่วิไลขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเรียกแม่แดงมาส่งให้จะไปสอบครูไหมคะเออผมปีนี้ผมไม่ได้ลงสอบเลยครับ อุ้ยพี่ละออ ขอบคุณครับ นั่น มีคนขี่รถผ่านแล้วยิ้มอ่ะฟอร์ดมองแล้วเขายิ้มอ่ะ อะไรเนี่ย คือแบบหน้าฟอร์ดตลกหรือเปล่าวะ อุ้ยแม่แดงมาแล้ว เหลืออีกแค่ สามเออเหลือแค่หกเองครับอีกหกจะครบ so handsome thank you ขอบคุณครับ เอ่อ I know <laughs> ดีไหมดีไหมตอบอย่างนี้ดีไหม I know เขาเขาดูไลฟ์เขาดูไลฟ์ไปด้วยอาสีคืออะไรครับเสื้อสวยจังอุ้ยขอบคุณครับอันนี้แม่อ้อยซื้อให้ อันนี้แม่อ้อยเพิ่งส่งมาให้ฟอร์ดไม่ได้ซักครับฟอร์ดใส่เลย นี่ ขอบคุณครับผม นี่อุ้ยขาดอีกหกหัวใจครับเหลืออีกแปดนาที ช่วยช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อย อุ้ยขอบคุณครับเหลืออีกเหลืออีกแค่ห้าดวงครับอีกแค่ห้าดวง ไปไหนไหมคะวันนี้จริงๆอยากไปดูหนังอีกเรื่องนึงอ่ะ วันนี้เพราะว่าวันนี้ถ่ายรูปถ่ายของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยขอบคุณครับรถไฟวิ่งผ่านไงดูไลฟ์อยู่อ๋อรถไฟรถไฟ ขาดอีกหนึ่งดวงครับขาดอีกหนึ่งดวง โอเคสำเร็จเรียบร้อยสำเร็จเรียบร้อย ผ่านไประดับสิบเอ็ดแล้วนะครับทีนี้ไลฟ์ก็จะแจ้งเตือนมากยิ่งกว่าเดิม ทุกคนก็เตรียมเลยครับ ให้กำลังใจพี่แพรรี่นะลูกครับผม วันนี้ขายเสื้อไหมคะวันนี้ไม่ได้ขายครับ วันนี้ไม่ได้ขายเราจะไลฟ์ขายอาทิตย์ละสองครั้งพอ ฟอร์ดรอ I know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  อันนี้ที่ตองใหม่น้องฟอร์ดละคะเออผมทำมาได้นานแล้วครับได้มาสักพักแล้ว อืม อ่ะส่งหัวดอกกุหลาบแล้วกัน เนาะวันนี้เราไม่ได้ขายของเราก็จะให้ทุกคนมาส่งดอกกุหลาบให้เรา <laughs> ดีเหมือนกันนะ โห ขอบคุณครับแม่รุณี ขอบคุณครับพี่ป๊อกกี้สุชยา มี plan อยากไป อยากไปสวิตเซอร์แลนด์ปีหน้าแต่ว่าต้องเก็บเงินก่อนนะครับ ต้องขยันให้มากกว่าเดิม ไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราเนาะมันจะแบบ อยู่ได้อีกนานเท่าไหร่แต่อะไรที่มันมีโอกาสแล้วเราต้องรีบคว้าเอาไว้ เพราะไม่งั้นมันจะหลุดมือไป เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต เราต้องไปพิชิตสวิตเซอร์แลนด์ สรุปไม่ได้ไป ไม่มีเงิน